ฟังก์ชัน Exponential และฟังก์ชัน ลอการิทึม แบบฝึกหัด 2.2 ข้อที่ 3 เป็นการเขียนกราฟของฟังก์ชัน Exponential เขาให้เราเขียนกราฟของฟังก์ชันต่อไปนี้มีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือกราฟของ y เท่ากับ 2 ยกกำลัง x ลบ 3 ในการที่เราจะเขียน y เท่ากับ 2 กำลัง x ลบ 3 เนี่ย เราอาจจะเริ่มต้นด้วยการกราฟ y เท่ากับ 2 ยกกำลัง x ก่อน ซึ่งการหาพิกัดการเขียนกราฟเนี่ยได้อธิบายไปแล้วในข้อแรก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้กราฟ y เท่ากับ 2 ยกกำลัง x มา จะเห็นว่ากราฟของฟังก์ชันนี้จะผ่าน 0 1 เสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราแทน x เป็น 0 2 ยกกำลัง 0 จะได้เท่ากับ 1 นี่คือพิกัดแรกที่เราได้ก็คือ 0 1 แต่ถ้าเกิดเราแทน x เป็น 1 2 ยกกำลัง 1 เป็น 2 ถ้า x เป็น 1 y ก็จะเป็น 2 นี่ก็คือพิกัดที่ 2 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราหาพิกัดอื่นๆ เมื่อเราลากกราฟ y เท่ากับ 2 ยกกำลัง x ก็จะมีลักษณะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม เมื่อ x เพิ่มขึ้น y ก็เพิ่ม แต่ว่าค่า y จะเข้าใกล้ 0 แต่ไม่เป็น 0 ทีนี้เมื่อเราได้กราฟ y เท่ากับ 2 กำลัง x แล้ว ถ้าเรามีการบวกหรือลบเพิ่มด้วยจำนวนตัวเลขใดๆไปก็ตามเนี่ย อย่างเช่นในกรณีนี้ก็คือมีการลบ 3 จะเป็นการขยับกราฟขึ้นหรือลง ถ้าเป็นการลบ 3 จะเป็นการขยับลงมา 3 หน่วย เพราะฉะนั้นจากเดิมที่เคยเป็น 0 1 จะขยับลงมา 3 หน่วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิด 1 ลบกับ 3 เนี่ย มันจะขยับมาอยู่มาที่ลบ 2 เพราะฉะนั้นค่า x จะยังคงเหมือนเดิม คือ x เป็น 0 แต่ 1 ลบ 3 ก็จะกลายเป็นลบ 2 คือการขยับกราฟลงมา 3 หน่วย เพราะฉะนั้นพิกัดต่างๆ ก็จะถูกเลื่อนลงมา 3 หน่วย เพราะฉะนั้นจาก 1 2 ก็จะกลายเป็น 1 แล้วก็ลบ 1 เพราะว่า 2 ลบ 3 กลายเป็นลบ 1 ค่า x ยังคงเหมือนเดิม สำหรับข้อที่ 2 ข้อที่ 2 จะต่างจากข้อแรก ข้อแรกเนี่ยลบ 3 จะกระทำที่ตัว 2 ยกกำลัง x แต่ลบ 3 ตัวนี้ของข้อที่ 2 จะไปลบจากตัวเลขชี้กำลัง เพราะฉะนั้นหลักการจะคล้ายๆกันก็คือเราพลอตกราฟ y เท่ากับ 2 ยกกำลัง x ก่อน แต่ถ้าเกิดการไปบวกกับลบที่ตัว x หรือเลขชี้กำลัง จะเป็นการเลื่อนกราฟไปทางขวาหรือไปทางซ้าย แต่ถ้าเกิดเป็นการบวกหรือลบไปกับที่ตัวฟังก์ชัน จะเป็นการเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวนี้ลบ 3 จะเป็นการขยับมาทางขวา 3 หน่วย เพราะฉะนั้นจะกระทบที่ค่า x จาก x เป็น 0 1 ขยับมาทางขวา 3 หน่วย 0 บวก 3 ก็จะเป็น 3 ก็จะกลายเป็น x เป็น 3 y เป็น 1 ค่า y จะเท่าเดิม แต่เพิ่มที่ค่า x สำหรับข้อที่ 3 เช่นเดียวกัน เราอาจจะพลอตกราฟ1ส่วน2ยกกำลัง x ก่อน ซึ่ง1ส่วน2ยกกำลัง x เนี่ย ค่า a มันมากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 เพราะฉะนั้นหน้าตาของกราฟจะเป็นฟังก์ชันลด นี่คือกราฟของ y เท่ากับ1ส่วน2ยกกำลัง x ซึ่งกราฟก็จะผ่าน x 0 y 1 เช่นเดิม ทีนี้ถ้า x เป็น 1 ก็จะกลายเป็น1ส่วน2ยกกำลัง 1 หรือ 0.5 x เป็น 1 y ก็จะเป็น 0.5 ประมาณนี้ และจะเห็นว่า x เพิ่ม y มีค่าลดลง เพราะว่าเป็นฟังก์ชันลด เราจะเห็นว่าเราบวก 4 เข้าไปที่ตัวของฟังก์ชัน เพราะฉะนั้นกราฟก็จะเลื่อนขึ้นไป 4 หน่วย พิกัดใหม่ที่เราได้จาก 0 1 เพิ่มค่า y ไป 4 ก็จะกลายเป็น1บวก4ก็จะกลายเป็น 5 เท่ากับ 0 5 เห็นไหมกราฟจะเลื่อนขึ้นไปข้างบน 4 หน่วย ส่วนข้อ 4 กราฟของ y เท่ากับ 10 ยกกำลัง x บวก 3 เพราะฉะนั้นเราก็พลอตกราฟของ y เท่ากับ 10 ยกกำลัง x ก่อน ซึ่งเหมือนเดิมจะผ่าน 0 1 ทุกครั้ง แต่ถ้าเกิด x เป็น 1 y ก็จะเป็น 10 เสร็จแล้วมีการบวก 3 เข้าไปที่ตัวเลขชี้กำลัง ถ้าบวกไปตรงนี้จะเป็นการเลื่อนกราฟไปทางซ้ายไปทางขวา ถ้าเป็นการบวกจะเลื่อนไปทางซ้าย ทีนี้ก็จะเลื่อนไปทั้งหมด 3 หน่วยด้วยกัน จาก 0 ลบ 1 ก็จะกลายเป็นลบ 3 1 จาก 1 10 ก็จะกลายเป็นลบ 2 10 ค่า y ยังเหมือนเดิม นี่ก็คือกราฟของ y เท่ากับ 10 x บวก 3 เลื่อนมาทางซ้าย 3 หน่วย สำหรับข้อ 5 y เท่ากับ 10 ยกกำลังลบ x 10 มันก็คือ 10 ยกกำลังลบ 1 ที่ยกกำลังอยู่กับ x 10 ยกกำลังลบ 1 ก็คือ 1 ส่วน 10 ยกกำลัง x นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าปกติตรงนี้มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 เพราะฉะนั้นกราฟจะเป็นฟังก์ชันลดแทนค่า x 0 y 1 แต่ถ้าเกิด x เป็น 1 y ก็จะเป็น 0.1 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้หน้าตากราฟออกมาในลักษณะแบบนี้ อันนี้ไม่ได้มีการเลื่อนกราฟไปทางไหน ไม่ได้มีการบวกลบไปที่ตัวของฟังก์ชัน และบวกลบไปที่ตัวของเลขชี้กำลัง เพราะฉะนั้นกราฟก็จะผ่านที่จุด 01 ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ